เพราะด้วยความที่มหาปัญญาค่ะ เขาอยู่ข้างบน ถ้าเราฟังสัญชาตญาณของเราข้างในอ่ะ มันไม่มีทางที่เขาจะไกด์คุณให้หลงทางหรือผิดทาง แต่คุณเคยไหมคะที่สมมติคุณเห็นคนอื่นทำอะไรก็สำเร็จ คุณอยากทำเหมือนเขา ซึ่งKruEllie-เคยเป็น ทีนี้มันจะทำให้เราเหมือนกับ เราไม่ได้ฟังเสียงข้างในจริง ๆ เหมือนเสียงที่เบื้องบนเขาไกด์เราค่ะว่าจริง ๆ เราเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือเราต้องไปในทิศทางไหน แต่บางทีเราเห็นคนทำอะไรแล้วรุ่งทำอะไรแล้วดีเราก็อยากทำตามไง แต่ถ้าคุณฟังสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ คือคุณจะมีความสุขมาก การที่เราจะรู้ว่าเราทำอะไรแล้วแบบมันถูกกับวัตถุประสงค์ที่เราเลือกมา ไม่จำเป็นต้องเป็นโหคนดังระดับโลก แต่ถ้าคุณทำแล้วแบบคุณรู้สึกเติมเต็มแล้วก็แฮปปี้ มีความสุขมากๆ คือมันไม่ได้รู้สึกว่าอะไรขาดหายไปเลยอะแสดงว่าใช่ สมาธิสั่งจิต เปิดรับพลังงานแห่งจักรวาลนะคะ 5 ความมั่งคั่ง การเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ ความสำเร็จได้ทั้งวิธีการการนั่งสมาธิ และไกด์เสียงถึง 5 อัน ซึ่งเป็นไกด์เสียงที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีที่ไหนในโลกแน่นอน นั่งสมาธิไปแล้วก็มีเสียงแบบ ลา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  ลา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  ลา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  และคุณจะรู้ว่าการนั่งสมาธิจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป คุณจะสามารถนั่งสมาธิแบบมีความสุข และสามารถที่จะจินตนาการและเสกทุกอย่างให้ออกมาในโลกสามมิตินี้ได้อย่างง่ายๆ